ค่ะ ก็ topic นะ ตั้งว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง หมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักการดีลธุรกิจการดีลกับลูกค้าได้หมดนะคะ เรื่องของครอบครัวอะไรอย่างนี้นะ เรามองในภาพรวมนะสามใบนี้ตัวคุณของเอ่อตัวคุณตอนนี้นะ จริงๆก็มีเรื่องที่ครุ่นคิด แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักใจมากนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพบ้างในบางคนนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะ ตลอดอาทิตย์นี้การทำงาน ถ้ามองในเรื่องของการทำงานก่อนนะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าดีลธุรกิจก็จะได้ปิดดีลธุรกิจนะ ถ้าเกิดว่างานค้าขายก็จะปิดบิลได้ค่อนข้างดี และลูกค้าให้ความให้ความเชื่อใจ ให้ความเชื่อมั่นประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้ามองในเรื่องของความรัก คนที่รักกันดีอยู่แล้วก็จะรักกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ถ้าคนที่ผิดใจกันก็จะได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจเรื่องของใดๆก็ตามที่คุณปรารถนานะ ทุกอย่างย่อมมีอุปสรรค ถ้ามองในเรื่องที่ทำงานบางคนก็จะเจอมนุษย์ชอบแทงข้างหลังใช่ไหมประมาณอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะต้องฟาดฟันกับคนประเภทนี้บ้าง ถ้าเกิดว่าคุณดีลธุรกิจการค้า คุณก็อาจจะต้องเจอปาดหน้าเค้กเจอมนุษย์ประเภทนี้บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มองจากหน้าไพ่คุณเอาอยู่นะคะ กับมนุษย์ประเภทนี้นะ เรื่องของความรักก็อาจจะเจออุปสรรคความไม่เข้าใจกันบ้างนะ ถ้าตรงพลังงานใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ